ทุกคนดูไอปั่นจักรยานออกมาซื้อกับข้าว ไอว่าจะซื้อนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ เต็มท้ายรถจักรยานนะคะ แล้วก็ มีส่วนหนึ่งนะคะ อยู่ในเป้ไอ แล้วคราวนี้ไอจะปั่นกลับแล้วเนี่ย เราจะรอดไหมทุกคน ทุกคนจ๋า พักเหนื่อย อีกประมาณ ห้าหกร้อย เมตรถึงบ้าน แต่ไอจะบอกว่าจักรยานไออะ แบตเตอรี่หมด เพราะจักรยานตัวนี้มันเป็นไฟฟ้าไอก็เลยต้อง ปั่นแบบโหมดธรรมดาทีนี้ โคตรเหนื่อยเลย เพราะว่าตอนปั่นกลับอ่ะมันจะต้องขึ้นเนินมาเรื่อยๆค่ะ มันเป็นเนินแบบที่ไม่ได้ชัน แต่ว่ามันจะขึ้นเนินมาเรื่อยๆเลย ใจไอจะขาด <laughs> เพราะว่าของมันหนักมากทุกคนดู นะคะ เฮ้ย โอ้ยคิซ่า มาถึงบ้านแล้ว หอบแฮกๆเลย แล้ววันนี้เป็นวันที่ร้อนมากๆ คุณย่าส่งรูปมาให้ดู คุณย่าไปตลาดสด ก็บอกว่าเจอเห็ดแล้วก็บลูเบอรี่ขายที่ตลาดเต็มเลย บอกคนไทยมาขาย แกก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้ แกบอกร้อนมาก <laughs> เฮ้ยทุกคน เข้าบ้านก่อน จะบอกว่าร้อนมากเลยอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้ตรงข้ามบ้านเขาเอาไอตัวสายฉีดอะแรงดันสูงฉีดอีกแล้วค่ะ ไอเพิ่งจะย้ายเสื้อผ้าของพี่ขุนออกไปตากข้างนอก เห็นว่าแดดมันจัดเนาะ มันแต่ว่าละอองน้ำไงมันไอเมื่อวานในนั่งหลังบ้านละอองน้ำมันก็ตกมาใส่ไอเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเสื้อผ้าก็จะเหม็นอับ ไอคิดว่าไอต้องได้ซักผ้าพี่ขุนใหม่อีกรอบนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าไอซื้ออะไรมา ไอขอไปจัดการทำสมูทตี้ก่อนทุกคน ตอนนี้ต้องการอะไรเย็นๆ เพราะว่ามันร้อนมาก ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนจนแบบไอรู้สึกแบบปวดหัวนิดๆแล้วอะ เราจะ ใส่น้ำผึ้งนะคะ เอา หนึ่งช้อนของหวานค่ะ ช้อนตัวนี้ช้อนของหวาน ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งแบบ เป็นน้ำผึ้งแบบคล้ายๆ butter ค่ะ เขาก็จะมีความหนืดนะคะ น้ำผึ้งสวีเดนนะคะ ไอใส่น้ำลงไปนิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ นมสดค่ะ ประมาณนี้เลย อุ้ย หยด ว้าว ทุกคนตอนนี้มานั่งพื้นเลยจ้ะเพราะว่า เอ่อไอพยายามที่จะตั้งกล้องขึ้นบนโต๊ะหรือว่าขึ้นบน เนี่ยจ้ะตรงที่เป็นที่ทำครัว แต่ว่าแสงจากข้างนอกคือจ้ามากจ้าจนแบบ ทำให้แสงมันผิดปกตินะจ๊ะเวลาที่เราเบิ่งในในคลิปเนาะไอก็เลยพยายามที่จะหาหม่องแล้ววันนี้สิออกไปนั่งข้างนอกก็ฮ้อนฮ้อนอีหลีทุกคน ฮัลโหลเบอร์ ไอว่าเอ้ยตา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 ยมื้อนี้ ปู่กับย่าไอละไปตลาดเนาะเพิ่นก็ไปตลาด เพิ่นคือสิเพิ่นคือสิไหวเพราะว่าปู่น่ะบ่มักฮ้อนเลย อืมทุกคน หอม หอมทุกอย่างบลูเบอรี่เก็บเองตั้งแต่ปีที่แล้วอันนี้บ่แม่นบลูเบอรี่ปีนี้เด้ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะแล้วกะ อันหมากสตรอเบอรี่กะที่ไอไปเก็บกับอยู่อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่เนาะกับพี่ขุนประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วกะ มันจะมีความหอมน้ำผึ้งด้วยจ้ะทุกคน ซื้อซื้อน้ำผึ้งที่ผลิตจากสวีเดนนี่บ่มีของปลอมจ้ะ บ่มีการผสมน้ำตาลแน่นอน อืม ชื่นใจ แต่จริงๆแล้วเวลาร่างกายเฮาฮ้อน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 นี่บ่ควรจะดื่มเย็นจ้ะ แต่นี่จากที่ไอปั่นจักรยาน แล้วก็ พักแป๊บนึงแล้วก็มา เฮ็ดน้ำปั่นนี่กะไอเฮ็ดแอนสมูทตี้นี่กะ ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วจ้ะไอกะ ไอก็เริ่มดีขึ้นจักหน่อยแล้ว ร่างกายบ่ค่อยฮ้อนปานใด วันนี้มาเบิ่งจ้ะทุกคนไอได้อย่างมาแน่เนาะ นานมากแล้วนะคะที่ไอไม่ได้รีวิว การจับจ่ายอาหารซึ่งไอกับพี่ขุนอยู่กันสองคนก็จริงแต่ว่า ซื้ออาหารเนี่ยซื้อเยอะมากเพราะว่า คือกินค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วไอก็เป็นคนที่ ชอบอยู่ในครัวชอบชอบของกินอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อ่ะตัวนี้ก็คือ สิเว้าย่อหรือเว้าไทยทุกคนนะเว้าย่อเนาะ อันนี้เป็นพาเมซานชีสค่ะ ไอซื้อมาทั้งแบบที่เป็นแท่งนะคะ แล้วก็แบบที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบเป็นฝอยๆ เป็นแบบเป็นคล้ายๆป่นๆมาเลยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ไอกะซื้ออ ในราคาที่แบบ ที่แบบไม่แพงเวอร์นะ มันจะมียี่ห้อหนึ่งพาเมซานชีสยี่ห้อหนึ่ง มันจะตีตาเลยว่าของอิตาลีนะของนำเข้า กิโลหนึ่งอ่ะตกห้าร้อยห้าร้อยกว่าโครนอ่ะทุกคน คือแพงมากอ่ะ ไอ้ก็เลยบอกว่า เออ เอาราคากลางๆก็พอ พวกพวกกลุ่มนี้ที่ไอ้ซื้อมาน่ะ ตกกิโลละสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยโครนก็ แต่เราซื้อมาแค่อย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยใช้ได้นานมาก เดี๋ยวไอ้ก็จะ freeze ไว้ ส่วนตัวนี้เอ่อเป็นเจ็ดสิบกรัมนะคะเจ็ดสิบกรัมนี้ก็ใช้ได้ประมาณสองรอบสองครั้งนะคะ เราก็ไม่ใส่เยอะเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้แซลมอนค่ะ แซลมอนแช่แข็งสี่ชิ้นนะคะ เอาไว้ทำเอ่อสเต็กหรือว่าทอดกินก็ได้ค่ะ ทอดกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยไอชอบ ไอไม่ได้ซื้อแบบที่เป็นตัวตัวมานะคะ ไอไปเดินดูอยู่แล้วที่ไอไปซื้อที่ Coop นะคะ วันนี้ซื้อที่ Coop แล้วคราวนี้ในแผงปลาน่ะ คนที่เขาขายปลาน่ะเขาไปเบรกพอดีแล้วอีกคนนึงก็บอกว่าเอ่อรออีกสักยี่สิบนาทีประมาณนั้นแหละไอก็เลยบอกเออไม่รอนะคะไอก็เลยมาซื้อตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็เป็นปูอัดค่ะ พอดีเขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อซื้อสองชิ้นจ่าย จ่ายเท่าไหร่จำไม่ได้อะคือราคาถูกกว่าซื้อชิ้นเดียวไอก็เลยซื้อสองทั้งจริงทั้งที่จริงไอเป็นคนไม่ชอบกินปูอัด เอาจริง ไม่ไม่ชอบอ่ะ อืม นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นหมูบดค่ะ เป็นหมูบดเออหมูบด <laughs> หมูบดนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นหมูที่ผสมเนื้อด้วยนะคะ อัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้กล่องหนึ่งห้าร้อยกรัมค่ะทุกคน ห้าร้อยกรัมนะคะ ไอไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่า ไอ คิดไปคิดมาเออหรือว่าจะทำลาบหมูทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจในตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้เป็นมะเขือเทศค็อกเทลค่ะ ไปเร็วๆนะคะ ตัวนี้เป็น cotton bud ค่ะ <laughs> cotton bud นะคะ เอาทิ้งไว้นี่ แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะคะ เนยที่ไม่เค็มแล้วก็ไม่จืดค่ะ ตัวนี้ก็ห้าร้อยกรัมนะคะ เอาไว้ทำขนมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถุงพลาสติกที่สำหรับ freeze อาหารนะคะ จริงมีที่บ้านเยอะเลย แต่ก็ชอบซื้อซื้อมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะโวคาโดนะคะ ซื้อมาสองผลค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นน่าลูกหนึ่งน่าจะ สิบสามโครนหรือเปล่าจำไม่ได้ คือเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วซื้ออะโวคาโดที่แบบมันอยู่ในถุงนะคะ ถุงตาข่าย ซื้อมาทั้งถุงเลยนะคะ ได้กินอยู่สองลูกที่เหลือเสียหมดเลย คือผ่าเข้าไปอ่ะกลายเป็นสีคล้ำๆทิ้งหมดเลยทุกคนทีนี้จากประสบการณ์อ่ะถ้าซื้อแบบเป็นลูกๆแบบเนี้ย มันจะไม่เสียไอก็ไม่รู้ว่าทำไม เออจริง ทุกคนเป็นเหมือนไอไหมอันนี้เป็นหอมเจียวค่ะทุกคน มันไม่ได้เจียวหรอกมันถือว่าเป็นสะเทาะเป็นทอดนะคะ เพราะว่าไอรู้สึกว่าที่เราซื้อจากร้านเนี่ยคล้ายๆว่าเขาจะคลุกแป้ง คลุกแป้งมาด้วยนะคะ ทุกคน คือไอไปค้นเจอหอยนางรมในตู้ช่องแข็ง ไอจะต้องกินนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหอมใหญ่ ดึงๆนะคะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่สามหัวนะคะ หัวใหญ่นะทุกคน หัวใหญ่นะ <laughs> สามหัวนะคะ ก็ เจ็ดโครนนิดๆค่ะ ไม่แพงนะคะ ตอนนี้หนึ่งโครนนะคะ แลกเป็นเงินไทยได้ สามจุดเจ็ด บาทนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ ช่วงนี้แอปเปิลแพงมากเลยนะคะ อันนี้แอปเปิลกาล่าค่ะ ตัวนี้ตกกิโลหนึ่งสามสิบสี่ สามสิบห้าโครนนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ออร์แกนิกนะคะ เพราะถ้าถ่ายซื้อออร์แกนิกคือตกกิโลละสี่สิบกว่าโครนค่ะทุกคน ก็ ไม่รู้นะสำหรับไอไอไอถือว่าค่อนข้างแพงนะคะ ค่อนข้างแพง แล้วก็กะว่าจะไปซื้อสเปรย์ฉีดกันเห็บนะคะ เพราะว่าที่มีอยู่มันใกล้จะหมดแล้ว ปรากฏว่าได้สเปรย์ฉีดกันยุงแทนค่ะ เพราะว่าไอตัวกันเห็บอ่ะมันหมดนะคะ ที่ร้านขายยานะคะ ไอก็เลยเดี๋ยวต้องไปซื้อที่อื่นนะคะ เดี๋ยว เอาไว้วันหลังก่อนนะคะ วันนี้ร้อนมากนะคะ ยังไม่หมดนะรายการไออ่ะ ยังเหลืออีกถุงนึงค่ะ ตึงดึง โอ้ยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นิ้วเจ็บขออนุญาตแกะถุงแป๊บค่ะ มาดูต่อ ตันตันแตน <laughs> นี่คือหัวไชเท้าค่ะ หัวนี้ราคา ยี่สิบจุดสี่สาม นะคะ ยี่สิบจุดสี่สาม โครน เนี่ยค่ะ เอ่อ หัวไชเท้าหัวเดียว ถ้าตีไปเอาตัดออกสักจุดสี่สาม เอาสักยี่สิบ ยี่สิบคูณสามจุดเจ็ดอะทุกคน ตกเท่าไหร่อ่ะ เจ็ด เจ็ดสิบหรือเปล่า <laughs> คิดเลขไม่ออกแล้วตอนนี้นะคะ สมองตื้อตัน ตัวนี้เป็นพริกหวานค่ะ พริกหวานนะคะ แล้วก็กรอบด้วยนะคะ แล้วก็ radish ค่ะ radish ของเราที่ปลูกก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ก็เอาซื้อมาพอดีเห็นว่ามันสดมาก น่าจะมาใหม่ๆนะคะ ลูกใหญ่จนแตกเลยอะ ตรงนี้น่าจะเป็น radish ของสเปนนะคะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นออริกาโนบดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นใบออริกาโนนะคะ ออริกาโน เอาทิ้งไว้นู่นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น แตงกวาค่ะ <laughs> ลูกยาวๆ แล้วก็ต่อไปจะบอกว่าวันนี้มะนาวแพง แต่เผอิญว่าที่บ้านเหลืออยู่แค่สองลูก ปกติเวลาซื้อมะนาวจะซื้อทีประมาณหกลูกนะคะ หรือว่าสามลูกเป็นอย่างน้อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีโปรโมชั่นแบบสามลูกจ่ายสิบ สามลูกสิบสองโครนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวนี้ทุกคนรู้ไหมว่ามะนาวลูกเท่าไหร่ เจ็ดโครนนิดๆค่ะ ลูกหนึ่งนะ เจ็ด อ่ะเอาตีไปเจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสี่ยี่แปด ลูกหนึ่งอ่ะยี่สิบแปดบาททุกคน งึดหลาย งึดหลายพี่น้องเดี๋ยวเราสิสิเบิ่ง อันนี้ค่ะ โบแมนโบแมนเจ็ดโครนนะ เจ็ดจุดเก้าห้ากตีเป็นแปดโครน เจ็ดจุดเก้าห้าตีเป็นแปดโครน แล้วเอาแปดเนี่ย คูณสองหน่วยก็เป็นสิบหกโครน สิบหกโครน คูณด้วย สามจุดเจ็ด พี่น้องเอ้ย แพงกระดอกกระเดียหมักนาว สุดยอด นะคะ พอดีมันไปแล้วก็เลยเออเอามาสองหน่วยก็พอ มือใดมันถือจังซื้อมาหลายๆ ตัวนี้เป็นหอมค่ะ Charlotte Lök เพิ่นว่าเด้ Charlotte Charlotte Lök หอมแดงบ้านเขาบ่แซบคือหอมแดงบ้านเฮาดอกค่ะ หอมบ้านเฮามันจะมีความ บอกบ่ถูก เอ่อ หอมกระเทียม เอ่อหรือว่าเป็นพวก สมุนไพรอ่ะนะคะ ที่เราปลูกในประเทศไทยอ่ามันจะมีกลิ่นและมีรสชาติที่แรงกว่าที่ปลูกในสวีเดนจริงๆทุกคนมันจะมีความความสไปซ์มากกว่านะคะอืมแล้วก็อันนี้เป็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมนะคะก็ ตัวนี้มาจากประเทศอะไร เอกวาดอร์ค่ะ กล้วยหอมประเทศเอกวาดอร์ <laughs> ออกเสียงผิดอะอย่าว่าอย่าอย่าว่าไอเด้อ <laughs> แต่นั้นแต้มสุดท้ายค่ะสุดท้าย ข้าวโพดจ้าข้าวโพด ซื้อสองจ่ายยี่สิบแต่ถ้าซื้อข้าวโพดหนึ่งฝัก สิบสองโคนบ่หรือจังไหนเนี่ย <laughs> เออเดี๋ยวนะ ข้าวโพดน่ะฝักละสิบสองโครนแต่ถ้าซื้อสองอ่ะจ่ายยี่สิบ <laughs> นางกะโดนตกอีกแล้วค่ะนางก็เลยเอาสองค่ะ ซิซื้อมาให้อย่างฟักนึงแล้วสองฟักกำลังดีค่ะต้มกลิ่นหอมๆฮัลระเบิดพี่น้อง นี่แหละของที่ซื้อมามื้อนี้นะซื้อไปซื้อมาพี่น้องเอ้ย บินกับข้าวเนาะค่ะเนาะจ่ายไปหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าโครนเพิ่นว่าจักรยานคันนี้คือแบกของได้หลายแท้วะติขนาดพี่น้อง แล้วบัดนี้ร้านขายยาเนาะร้านขายยานี่ไอไอไปซื้ออันสเปรย์กันยุงแล้วก็ซื้อแปรงที่ใช้แปรงระหว่างร่องฟันนะคะ ร้านขายยานี่กระจายไปร้อยห้าสิบเอ็ด จุดเก้าแต่วันนี้เพื่อนบอกว่าไอน่ะ มี เขาเรียกอะไรนะเป็นโบนัสโบนัสยี่สิบโครนไอจะใช้ไหมเพราะว่าไอเป็นสมาชิกของร้านขายยาร้านนี้นะคะ ไอก็บอกใช้เลยใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้จ่ายวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองโครนนะคะแต่ว่าไอ้ตัวแปรงตัวนั้นไออาจจะเอาไว้ที่กระเป๋านะคะทุกคนโอเคนี่คือวันนี้ทั้งหมดนะคะออกไปแค่นี้นะคะ จ่ายเงินไปโอ้หกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่บวกกับหนึ่งร้อยสามสิบสอง พอสมควรทุกคนพอสมควรอยู่นะคะ ไอก็ไม่มีอะไรจะนำเสนอทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวัน พักร้อนวันที่สามนะคะเจอพี่อรชัดแซวบอกว่าโอ้โหหยุดพักร้อนแล้วมีเวลาทำคลิปทำทำคลิปบ่อยๆให้หายคิดถึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่คือไอก็ไอคือไออยากจะบอกว่ามีมีคนติดตามคนใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะคะก็คือไอก็อยากให้รู้ไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเป็นตัวตนของไอนะคะว่าไอน่ะเป็นคนจังใดกับคนจังซี่นะคะเนาะเป็นคนแบบ บ้านๆธรรมดานี่แหละจ้ะอันเว้าไทยเว้าย่อปนกันกะบ่ว่ากันเด้ออันนี้นะเพราะว่ามันเป็นความเคยชินจ้ะเพราะว่าปกติแล้วนี่ไอซิบ่ได้เว้าย่อนะคะ อ่าใน กับหมู่กับฝูงนี่เฮาก็สิเว้าภาษากลางแต่ว่าที่ไอเว้าย่อเพราะว่าไอเกิดอยู่สกลใหญ่อยู่สกลแล้วก็หมู่อยู่สกลนครน่ะเฮาจึงเว้าย่อกันแล้วแล้วชีวิตไอน่ะบ่ได้เฮ็ดงานร่วมกับหมู่ที่อยู่สกลนครคือต่างคนก็แตกสานาโมไปแบบนี้นะทุกคนไอก็เลยสิได้เว้าย่อเฉพาะกับคนสกลอีหลีแล้วก็ กับหมู่ที่อยู่สกลนครซึ่งก็บ่ค่อยได้เจอกันเลยบ่ได้เจอกันหลายปีแล้วจ้ะ หั่นละมันเป็นอย่างสั้น เนาะทุกคนหั่นละเบออันไอกะ บ่มีอีหยังสินำเสนอแล้วมื้อนี้ค่ะ กะสิลาไปก่อน อืม ดื่มตอนนี้จะอร่อยมากๆเลยเพราะว่า มันไม่ค่อยจะ เย็นจัดเท่าไหร่นะคะมันดื่มง่ายถ้าเย็นจัดๆมากก็ไม่ดีนะคะแบบดื่มลงไปแล้วรู้สึกแบบมันเย็นที่ทรวงอกมันจะไม่ดีต่อร่างกายนะจริงๆแล้วอะ
Well, I don't wanna be on the mic
อ๋อทุกคนชื่นใจมากเลย <laughs> อยากให้ได้ชิม
think are right.
อ๋อ ทุกคนจ๋าหลอดตัวนี้มันเป็นไม้นะคะ หลอดตัวนี้มันเป็นไม้แต่คิดว่ามันเป็นไม้ไผ่หรือไม้ไผ่ซุงอะไรสักอย่างหนึ่ง
You think
นะคะที่ อันนี้เขามีขายที่อีเกียนะคะไอซื้อที่อีเกียแต่ว่าตอนนี้ไอไม่รู้ว่าของมันหมดหรือยังนะคะ
C'est la vie.
ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจนะคะ ที่มาทักทายกันเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปอะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว
C'est la vie.